สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ตายด้วยเบี้ยคว่ำ
วันนี้เราก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับนะฮะเจอกันทุกๆวันนะครับนะ FC คงไม่เบื่อกันนะครับ วันนี้ให้ชื่อตอนว่า ตายด้วยเบี้ยคว่ำนะครับ ตายด้วยเบี้ยคว่ำนะ นานๆนะจะเจอทีแบบนี้ทีนะ แต่เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกัน โอ้โห ปูสามเบี้ยเข้ามาแบบนี้ก็ทำลายโครงสร้างเบี้ยไปก่อนนะ เขาแทงสูงเข้ามานะครับหมากรุกนะครับ ตัวไม่พร้อมตำแหน่งไม่พร้อมนะ มันจะเสียเปรียบนะครับ กินตัดเข้าไปก่อน เขากินเข้ามาเราก็ นะ เอาเบี้ยกินตัดไปอีก เขากินตัด เรากินตัดอีก กินตัดเข้าไปอีกนั่นแหละ แต้มตรงนี้เราก็มีแผนการที่จะเอาม้านะขึ้นไปจับกินทั้งสองข้างนะครับ ก็คือกางปีกม้าเข้าไป นะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้ ไม่น่าจะขึ้นมาผูกทันนะครับนะ กินกันเข้าไปเยอะๆแบบนี้นะ นอกจากว่าเขา จะทันไหมนะต้องเอาเรือมานะครับเอาเรือมาผูก แต่ดูแล้วนะคู่ต่อสู้ คงไม่ได้คิดนะฮะคิดไม่ทันหรือเปล่านะครับนะผมก็กางม้ากางปีกม้าไปแล้วก็ กินเบี้ยกวบเข้าไป เขากินด้วยนะเราก็กินด้วย จัดเข้าไปนะครับ เขาใช้เรือมาผูกก็หมาหนีกลับที่ครับนะอยู่ไม่ได้นะยังไม่มีตัวผูกนะ จะใช้โคนขึ้นไปผูกก็ นะ กลัว จะขาดครับ แต่นี้เขาก็ บุกขึ้นมาอีกแล้วนะบุกมาเดี่ยวๆอย่างนี้ไม่ดีนะครับเพื่อนๆนะพยายามนะเวลาเล่นหมากรุกก็พยายามเอาพวกนะ พยายามขึ้นเข้าไปนะ ไปกันเยอะๆนะครับไปกันเป็นหมู่เหล่านะเป็นคณะนะครับ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกต่อเลยเหรอฮะต่อขึ้นไปนะดันขึ้นไปอีกนะครับ ดูตำแหน่งขุนเขาก็ อยู่ได้ปลอดภัยดีนะครับแต่ว่านะโขนเขาหนึ่งตัวไม่ได้ใช้นะครับ แต่นี้ก็เอาโขนขึ้นไปต่อมั่งนะเราก็ต่อเขาบ้างนะครับ นะ ขึ้นไปยึดพื้นที่กลางกระดานว่างั้นเถอะ อ้าวเขาแทงเอาเม็ดแทงโคนแบบนี้ก็ นะเม็ดน่าจะขาดนะครับเพื่อนๆนะ ทีแรกจะเอาโคนกินเอากินไม่ได้นี่นะเอาเรือกินเรือกวบเข้าไปก่อน เขาเอาเรือกินไหมเอาเรือกินแล้วก็กินเม็ดเข้าไปอีกหนึ่งตัว โอ้โหเล่นเกม10 นาทีนะฮะคู่ต่อสู้นึกว่าเกม3 นาทีหรือเปล่านะ แต่นี้เขาใช้เรือมากดหลังบ้านเลยนะฮะ มากดหลังบ้านเราก็เอาเรือออกบ้างนะเอาเรือออกบ้าง โอ้คู่ต่อสู้ก็มีแผนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะก็อาจจะมา นั่นนะ นึกอยู่แล้วนะครับ ถ้ามาแบบนี้ก็ เจตนาจะขังเรืออีกแล้วนะครับ นะ แต่เขาก็ต้องแทงเบี้ยนะก็กินเข้าไปนะกินเข้าไปกินแลกกันเข้าไปนะ แล้วก็กลับมา ไล่เรือเข้าไปใหม่อีก เรือกดตูดไหม ไม่กดนะไม่กดตูดคนก็ถอยกลับมานะตั้งลำใหม่ ตอนนี้ก็ดูนะเทรดหมากดูก็โอเคนะครับเป็นต่อคนเอ้ยต่อเบี้ยอย่างเดียวนี่นะโอ้ต่อเบี้ยกับเม็ดครับเบี้ยกับเม็ด จังหวะนี้เขาขึ้นมาก็แทงม้าเด้งเข้าไป นะม้ายืนไม่ได้นะครับ ให้มายืนตรงนี้ไม่ได้นะ แล้วเราก็ เอาเรือออกบ้างครับ เดี๋ยวจะเรือออกไปโจมตีเขาบ้างนะครับ เขามาจับโคนอีกแล้วนะครับ เขามาจับโคนอีกแล้ว มาจับโคนเราก็เอาโคนเยอะยัดเข้าไปนะครับแหม ยัดเข้าไป เขากินด้วยเราก็กินด้วย กินเข้าไปแลกกันเข้าไปนะ ก็แทงเบี้ยเข้ามานะก็เอา เรือไปจับโคนไว้ นะเรือไปจับขุนนะครับ แล้วก็ อาจจะเอาม้าไปโดดต่อนะม้าไปต่อก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะตอนนี้เนาะ เมื่อยังไม่ได้ผลก็พยายามนะครับ เดี๋ยวต้องขยับขยายหมากนะครับ แต้มนี้ก็ เอาม้านะไปจับไล่เรือนะครับนะ จะให้เขาเอาเรือมากดหลังม้าแล้วก็เราก็ตีลูกกินเรือน่ามีแผนแบบนี้ด้วยนะครับ แต่คู่ต่อสู้เขาคงเห็นแหละ เห็นก็เห็นไปตีลูกเข้าไป นะเอาจังหวะมายืนให้มันสวยๆหน่อยมานะ กลับมามากลับมา ยืนสวยงาม คู่ต่อสู้เขาจะไปแต้มไหนดีนะครับ โอ้โหเขามาแต้มนี้ มาแต้มนี้เราก็ เอาโขนขึ้นไปผูกเบี้ยก่อนนะครับ นะเพราะเหลือเราดัดหลังเขาอยู่นะเดี๋ยวเอาเม็ดไปแทงโคนนะโอ้โหสวยงามนะ เดี๋ยวอาจจะเอาเม็ดไปแทงโคนตำแหน่งนี้เขาจะกินโคนลายกาดนะฮะผมก็เม็ดมาแทงไล่ม้าก่อนนะกินไม่ได้นะ ถ้าเขากลับไปตาเดิมแล้วก็โคนขึ้นไปคราวนี้นะเมื่อกี้เป็นเม็ดยืนอยู่นะครับตานี้เราก็โคนขึ้นไปยืนนะฮะโอ้โหสวยงาม นะฮะ โอ้เขากินระเบิดตรงนี้เราก็กินด้วยเรากินด้วยเขากินเรากินด้วย แต้มนี้เข้ามาแบบนี้นะกินเข้าไปเลย โอ้เขาก็ต้องกินฮะแล้วเราก็เอาโคนยัดม้าเข้าไป โอ้โหมากับตาไหนอะ มากับตา มีตาเดียวนะโอ้โหหลังขุนนั่นไปเข้าแล้ว จังหวะตรงนี้นะผมก็ เอาเบี้ยปูขึ้นไปนะครับ นะ เบี้ยปูขึ้นไปอีก คู่ต่อสู้เขาจะมาแต้มไหนนะครับ โอ้เขาพยายามจะขึ้นมาหงายเหมือนกันนะครับ นะเขาพยายามขึ้นมาหงายนะแล้วก็ เอา เม็ดขึ้นไปดีกว่านะครับเอาเม็ดขึ้นไปนะป้องกันขุนด้วยนะครับเผื่อจะโยกม้าไปด้านซ้ายด้านขวาอะไรก็ว่าไป แต้มนี้เขาหงายนะครับ แต้มนี้เขาหงาย ผมก็ได้จังหวะนะครับนะ แต้มนี้ก็ กะวัดใจนะครับเอาเบี้ยแทงลุกนะครับ แทงลุกเข้าไปเลย นะฮะ ดูนะครับเขาใช้โคนกินนะผมอาจจะใช้โคนขึ้นไปลุกหรือเอาเบี้ยลุกก็ได้นะครับนะ เบี้ยลุกก็ได้นะเขากินขึ้นมาเบี้ยลุกเข้าไปแล้วก็โคนลุกเต็มหน้าโคนเขาออกไป หงายอะไรแบบนี้นะได้กินมานะครับโอ้โหแล้วเขาจะขาดวุ่นวายเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะ แต่นี้เขาก็อึ้งหน้าดูอ้าวเขากินแบบนี้ก็ สวยงามนะครับนะแล้วกินไม่ได้ลุกด้วยก็เอาเบี้ยความ ลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับนะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับนะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย